ปล่อยครับปล่อย เดี๋ยวมาดู ช่อนตัวไม่โตนะครับ ให้เขาได้ออกไปโตข้างนอก แล้วก็ ค่อยขึ้นมาใหม่นะ ไอ้ช่อนน้อย ได้ยินไหม เดี๋ยวคุยกันก่อน นี่เอา ไปแล้วไปแล้ว น้ำอยู่ทางนี้มันจะไปไหน นะครับ นี่ก็เขาไม่ได้บาดเจ็บนะครับผมนะโดนปากนิด นิดหน่อยนะฮะตรงนี้ นะครับ ก็ปล่อยเขาคืนธรรมชาติไปนะครับ เดี๋ยวอีก3 เดือนเขาก็โตแล้วนะครับอันนี้หมายก็นี่เลย ห้ามจับสัตว์น้ำนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ติดคลองนะครับเวลาน้ำท่วมเดี๋ยวมันก็ออกมาให้เราตกอยู่ดี <laughs> นะครับผมแล้วก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับให้ไปออกลูกแพร่พันธุ์หาคู่นะครับใช้ชีวิต นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน ไปแล้วไปแล้ว